ทราบแล้วเปลี่ยน เด็กไทยติดหวาน เด็กมีแนวโน้มที่จะชื่นชอบและติดใจในรสหวานมากกว่ารสอื่นๆ จนดูเหมือนว่าของหวานกับเด็กๆนั้นจะเป็นอะไรที่คู่กัน ซึ่งนั่นทำให้เด็กๆมักกินหวานเกิน ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ เด็กกินหวานเกิน กินบ่อยๆจนเป็นนิสัยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มระดับความหวานในอาหารและเครื่องดื่มของตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนเสพติดรสหวานไปในที่สุด ลิ้นรับรสของคนที่ติดหวาน ไม่เพียงแต่จะชอบกินขนม ซึ่งขึ้นชื่อว่าจะต้องหวานเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงอาหารคาวที่ถูกปรุงให้หวานจนเกินไปอีกด้วย มาดูกันว่าต่อให้เด็กไม่กินลูกอม ขนมหวาน น้ำหวานต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วครับ แค่อาหารมื้อหลักก็ยังมีรสหวานล้ำนำหน้าอย่างเหลือเชื่อ และนี่คืออาหารที่มีรสหวานมากๆ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิที่ประกอบไปด้วยเครื่องเคียงมากมาย ซึ่งก็รวมไปถึงหมูหวานที่เด็กๆชอบกินกันด้วย ข้าวหมูแดงหมูกรอบ จุดเด่นของอาหารจานนี้อยู่ที่น้ำราด บอกได้คำเดียวว่าหวานมากๆ นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของอาหารที่มีรสหวาน รู้กันอย่างนี้แล้ว อย่าลืมลดความหวานกันนะครับ